สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ REIT นะครับ REIT ที่เป็น เกี่ยวกับรีวิว IT อุปกรณ์ IT ต่างๆครับ วันนี้ผมนัทโซมาเลียก็จะมารีวิว ตัวเคส Chaser A31 Snow Edition ของ Thermaltake นะครับ
Scratching on the wall, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save?
เห็นครับ Chaser A31 Snow Edition Snow Edition ของ Thermaltake ครับ ทุกอย่างจะเป็นสีขาวครับ นี่ก็หน้าตาของตัวเคสนะครับ แล้วก็มีเนี่ย USB 3.0 นะ USB ตัวใหม่ และ นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นสเปคต่างๆนะตัวนี้จะเป็น Mid Tower นะครับ Mid Tower นะครับ เป็นเคสไซส์ขนาดกลาง น้ำหนักประมาณ 6.5 กิโลกรัม ถือว่าเบามากครับ ตามจริงผมเอาเคสออกแล้วครับ
หลังจากดูตัวกล่องกันไปแล้วนะครับ เราไปดูตัวจริงกันเลยครับ
หน้าตาเจ้าตัวของเคส Thermaltake Chaser A31 ครับ นะด้านหน้าเป็นโทนสีขาวตัดด้วยสีฟ้า และเป็นตะแกรงครับ ข้างหน้าเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่ม power reset และนี่ไฟแสดงสถานะของฮาร์ดดิสก์ครับ นี่ USB 3.0 2 พอร์ต นี้เป็นรูของไมค์นะครับ และนี่เป็นหูฟังครับ โอเค และนี่ด้านข้างฮะ ก็จะมีส่วนในปั๊มนูนขึ้นออกมาครับ ประมาณไม่ถึง1เซน และนี่ครับก็ เป็น Windows ฮะ หน้าต่างสำหรับใครที่ชอบแต่งเคสนะสามารถส่องไปได้เห็นได้ เนี่ยด้านบนครับด้านบน ตรงนี้ก็เป็นตะแกรงที่สำหรับ ต่อ หม้อน้ำ2ตอนได้นะครับและนี่เป็นที่วางของได้ ส่วนใครจะวางกับข้าวก็วางได้มาม่าถ้วยหนึ่งก็ได้นะ
มันวางได้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาม่ากระเป๋าตังค์หรือขนม
ก็นี่ เรามาดูด้านหน้าก่อน นี่ครับ ส่วนของด้านหน้าครับ3ช่องด้านบนนะจะเป็นของไดนะที่เป็นได DVD หรือตัวปรับรอบพัดลมต่างๆ ส่วนอีก6ช่องด้านล่างไม่สามารถถอดออกได้ครับ เพราะเนื่องจากเอาไว้ใส่พัดลม ตัวนี้แถมพัดลมมาให้1ตัว ขนาด12เซนนะครับ สามารถใส่เพิ่มได้อีก1ตัว ครับมาดูด้านข้างกันนะ จะเห็นได้ว่าน็อตตัวนี้เขาออกแบบมาให้แบบไม่ให้หลุดนะฮะ เขย่าเท่าไหร่ก็ไม่หลุด โอเค มาดู bundle กันก่อน ตัวนี้เป็นถาดแปลงนะเป็น 5.5 แปลงเป็น 3.5 นะ เอาไว้แปลงด้านหน้าครับ ด้านหน้านี้สามารถนะตัวนี้ที่แถมเขาให้มาใช้คู่กับตัวนี้ โอเคข้ามไป นี่ก็คู่มือต่างๆ มาดูสายก่อนสายที่เขาแถมมาให้สายที่ติดมากับเครื่องนะ ก็จะเป็น มีสายแรกเลย USB 3.0 และตัวนี้สายพัดลมตัวข้างหน้าเป็นแบบ3 พิน และตัวนี้ก็เป็นพัดลมด้านหลังขนาด3 พินเหมือนกันฮะ และนี่ก็เป็นพวก front panel ต่างๆฮะ power อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นของ Jack HD Audio นะ ด้านหลังแถมพัดลมมาให้1ตัวขนาด12 เซนนะใส่ได้ตัวเดียว ส่วนตรงช่องฮาร์ดดิสก์นี้ครับ สามารถ ออกได้นะสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอยาวๆดึงออกไปเลยแต่ดึงออกไปแล้วก็เสียฮาร์ดดิสก์ไปด้วยแล้วนะ3ช่องนะ มาดู นี่ครับสามารถลอดสายไฟได้ ให้มาด้วยกัน3ช่องนะ มาดูด้านหลังกันต่อนะ นี่ครับพัดลมอันนี้ช่องลอด พวก water cooling นะหรือสายยาง ช่องการ์ดจอให้มาด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 7 ช่องนะครับรองรับการ์ดจอใหญ่ๆหรือ CrossFire ได้สบายๆตรงนี้ช่องของ power supply ครับ แล้วมีเนี่ยฟิลเตอร์หรือแผ่นกรองฝุ่นให้มาด้วย มาดูด้านข้างกันต่อครับข้างนี้ ไม่ได้เจาะ เป็นฝาใสหรืออะไรครับแต่ตีโป่งมาขนาดครึ่งเซน สามารถลอดสายเก็บสายได้อย่างสบาย มี3ช่องนะ โอเคมาดูด้านบนกันต่อครับ ด้านบน นี่ สามารถติดหม้อน้ำและพัดลมได้2ตัว ส่วนหม้อน้ำได้2ตอนนะฮะ แข็งแรงอยู่ฮะเอาหม้อน้ำอยู่ฮะ ไม่ว่าจะหนาหรือบาง ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชม หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ ไปชมกันได้เลย ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ได้อย่างเท่าที่เห็นครับ จะเห็นได้ว่าสายไฟนั้นมีสามารถลอดเก็บไปด้านหลังได้อย่างดีนะครับ โดยที่ไม่เห็นสายไฟมาก ส่วนช่อง การ์ดจอก็เหลือๆครับ เมมบอร์ดก็เหลือๆ อันนี้เป็นเมมบอร์ด Micro ATX นะครับ ก็เป็นเมมบอร์ดในรุ่นกลาง ก็เลยพื้นที่ได้เหลือเยอะหน่อย ส่วนถ้าใคร ใช้การ์ดจอยาวๆ ก็สามารถ ดึงช่องฮาร์ดดิสก์ไปได้ครับ แต่ว่าเราจะเสียช่องฮาร์ดดิสก์ไปด้วยกัน 3 สล็อตนะครับ เห็นนะครับ ยาวๆเลยครับ 1 ศอก
หรือประมาณ 40 เซนนะครับ
ต่อไปเรามาดูช่องด้านหลังที่เป็นเก็บสายไฟที่คนบอกว่า เก็บยากมากสำหรับช่อง สำหรับสายไฟ 24 พินนะครับ ที่เป็นสายงูนะครับ โอเค ก็อย่างเท่าที่เห็นนะลอดเก็บสายไฟอย่างเส้นใหญ่ๆอย่างนี้ได้สบายครับ เพราะว่า ด้านข้าง มีการตีโป่งปั๊มนูนออกไว้ประมาณครึ่งเซน ครับนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าตัวเคส Chaser A31 Snow Edition นะครับ ส่วนถ้าใครอยากหาซื้อเจ้าตัวนี้ก็สามารถตามหาได้ที่ร้าน IT ชั้นนำครับ สำหรับวันนี้ผมนัทโซมาเลีย ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster.